แต้มเต็ม
หุ่นพี่นี่คือถ้า ผมเห็นในรูปที่ถ่าย <laughs> ถ่ายเมื่อวันที่ 1 <laughs> ผมนึกว่าพี่เป็นนักยูโดเป็นนัก
ไม่ใช่
เล่น
ใครก็นึกว่าเล่นยูโด
ใช่ใช่หุ่น หน้าตาเหมือนรุ่นพี่ผมหลายๆคนที่เล่นยูโดนะจริงๆนะ
มีเขาชวนมาเล่นเหมือนกันแต่ไม่ไหวครับยูโดมันแบกน้ำหนักนะ รุ่นไซส์ใหญ่มันไม่มีคนเล่นพอเข้าไปเล่นปุ๊บแม่งไม่ให้ลด
ผมจาก70ขึ้นไปเล่นรุ่น90 บวกคราวนี้น้ำหนักไม่ลงเลย
โอเคผมครบ5 แต้มแล้ว
เฮ้ย
เขาจะใช้มันครับ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เจ๋งกว่าว่ะ ดาบโล่เว้ย
โอ้โห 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 อันนี้แม่ง มันบูโคไลฟ์มากเลยเพื่อน
เวทีมันโดนไปแล้ว
โอ้ยเพื่อนเลย เพื่อน
มันฟันโดนไปแล้วไม่สมจริงแล้วพี่
แพง
โทษครับ
โอเคผมแข่งขาดแล้ว ตายผมตายแล้ว นี่ครับ
เอาเสียขอโทษขอโทษครับ
ขาดแล้ว